คุณ
สีสีสวัสดีส้มซืนคืนคืนของ ฝูงมุคาทั้งหลายพำพร้อม มานั่งล้อมผ้าขวัญละสารพันมีมากมากผู้ปูปาปดามีข้าวหวานปงลงเลียนซ่อนมีซุ้มนางกะสิงฟอนหาบแห่โฮมเฮามีบาสีผ้าเข่ามากเบ่งพร้อมพังดอกสะมังดอกอมแก้มหมูมันปาน
ตอนที่17ทำศึก2 วันต่อมา เวลา 7:29 น.เสียงเมโลดี้ดังขึ้นหัวเตียง ผมค่อยๆลืมตาขึ้น ก็เห็นร่างหนาอย่างสงครามนอนอยู่ข้างกาย 1-2 วันนี้ ผมมานอนที่นี่ตลอดเพราะต้องฝึกบำเพ็ญ ผมกับสงครามตอนนี้ก็ไม่ได้ต่างอะไรจากคู่รักทั่วๆไป ผมยกมือขึ้นไปคว้ามือถือขึ้นมา ก่อนจะเห็นสายของยูที่โทรเข้ามา ฮัลโหลมึง
มึง วันนี้มึงมีบายพาสเช้า ตอนนี้อยู่ไหนทำไมยังไม่ถึงอีก
นี่กี่โมงแล้วอะ
จะ8 โมงแล้วค่ะ กูรออยู่หน้าห้องผ่าตัดแล้วเนี่ย
ทว่าแค่ได้ยินเช่นนั้น ผมก็ต้องเบิกตาโพลงในทันที ก่อนจะยกหูมาเปิดดูหน้าจอมือถือ เวลา 7:35 น.เชี่ย ผมอุทานขึ้น นั่นก็ทำให้คนข้างกายที่นอนอยู่รู้สึกตัวในทันที ใครโทรมาว่ามึง เสียงงวงเงียถามผมขึ้นจากด้านหลัง ก่อนที่ผมจะรีบเอามือปิดไมค์มือถือเอาไว้
เพลง นั่นเสียงใครอะเสียงคุ้นๆเหมือนกับหมอสงคราม มึงอยู่กับหมอสงครามเหรอ
หมอสงครามกับผีสิ นี่เสียงป้ากูเอง กูเพิ่งออกจากโรงพยาบาลได้2 วัน มึงก็หาเคสให้กูเลยนะ
มึงแหละหาเอง รับเคสเองแล้วยังมาโทษเพื่อน รีบมาได้แล้วกูรออยู่
เออ ผมบอกแค่นั้นก็กดวางสายเพื่อนสนิท ก่อนจะเอื้อมไปเปิดไฟหัวเตียง ก็เห็นว่าสงครามยังนอนงัวเงียอยู่ข้างๆ ด้วยสภาพเปลือยกายเช่นเดียวกันกับผม ผมพยุงตัวเองลุกขึ้น ก่อนจะหันไปปลุกสงครามต่อ สงคราม กูมีทำบายพาสคนไข้ตอนนี้เลยอ่ะ กูสายแล้วเนี่ย อ้าว ไปดิ สงครามบอกแค่นั้นก็เด้งตัวขึ้นมานั่งในทันที มึงอะแหละทำให้กูสาย ผมโทษก่อนจะตีไปที่หน้าอกของอีกฝ่ายเบาๆ อย่ามาโทษกูเลย มึงอะไรขยันอ่อยกู กูไม่ผิดนะ เออ รีบเหอะ สายแล้วเนี่ย ว่าแล้วผมก็กระโดดลงจากเตียงในทันที ทุกอย่างดูเป็นธรรมชาติราวกับว่าเราทั้งคู่ใช้ชีวิตกันมาแบบนี้นานแล้ว ผมกับสงครามใจตรงกัน และตกลงปลงใจจะเดินต่อไปด้วยกัน ความรู้สึกทวีขึ้นเร็วกว่าปกติ เพราะความคุ้นเคยตั้งแต่เก่าก่อน ทุกครั้งที่เราร่วมรักกันบนเตียง มันคือสิ่งที่เราต้องการให้เกิดขึ้น ประตูคฤหาสน์เปิดออก เมื่อสงครามบอกว่าวันนี้จะไปส่งผมทั้งที่เขามีเคสเข้าช่วงบ่ายทีเดียว เราสองคนเดินออกมาพร้อมกัน สงครามที่แกล้งหยอกล้อผมถึงเรื่องเมื่อคืน เราสองคนเดินขำกันมาระหว่างทาง แต่ทว่าก่อนจะถึงรถหรู นกขนาดใหญ่ก็บินเข้ามาร่อนโฉบตัวของสงครามไปต่อหน้าต่อตาผมในทันที สงคราม ผมอุทานออกมาด้วยความตกใจ ก่อนที่ลูกน้องของสงครามจะวิ่งกลูกันออกมา ผมเห็นเช่นนั้นก็รีบสั่งการในทันที ตามมันไป ลูกน้องทั้งหลายรับคำสั่งผมทั้งๆที่ผมไม่ใช่นายของพวกเขา ร่างของพวกเขากลายเปลี่ยนเป็นงูจงอางขนาดใหญ่ ก่อนจะพากันเลื้อยเข้าบริเวณป่าใกล้ๆ เพื่อตามนกยักษ์นั่น หรือนั่นจะเป็นฝีมือของพวกครุฑ ผมอุทานขึ้น ก่อนจะเดินไปที่รถของสงคราม และเปิดประตูขึ้นไปสตาร์ทเครื่องยนต์ขับตรงออกไปในทันที ขับออกมาได้ไม่นาน ผมก็ต่อสายหายูเพื่อนสนิทในทันที เนื่องจากผมไม่สามารถเข้าเคสได้แล้ว จึงจะต้องหาคนแทน มึง สงครามถูกจับตัวไป กูจะต้องไปช่วยเขา ฝากเรื่องเคสให้มึงดูแลแทนกูด้วยนะ
ฮะ หมอสงครามโดนจับ มึงจะบ้าเหรอ หมอสันมือดีไม่ได้จะเอาใครมาก็ได้นะ มึงไม่อยู่ หมอสงครามก็ไม่อยู่ ตอนนี้หากจะมองหาใคร เขาก็ไม่รับงานด่วนหรอก มึงจะให้กูทำยังไง
กูก็ไม่ได้บอกให้มึงไปหาใครนี่ เพราะยังไงกูก็เชื่อในฝีมือของมึง
มึงหมายถึงให้กูเข้าเคสแทนเหรอ
มันไม่ใช่เรื่องยากสำหรับมึงอยู่แล้ว
เออโอเค ก็ได้ พาหมอสงครามกลับมาให้ได้นะ กูจะรอฟังรายละเอียดตอนมึงกลับมาแล้วกัน
ได้ยินคำยืนยันจากเพื่อนรักเช่นนั้น ผมก็วางสายในทันที ก่อนจะกดโทรออกหาป้าเพื่อขอความช่วยเหลือในสายต่อไป บ้านหลังใหญ่แถวชานเมือง ป๊อบกำลังนั่งจิบกาแฟอยู่กับแฟนตัวเองริมสระน้ำ พลันก็พูดถึงเรื่องอดีตกัน เพลงเริ่มยอมรับคุณแล้วนะคะ พักหลังๆนี้เขาคุยกับคุณดีมากขึ้น ผมเองแหละที่ไม่ค่อยจะมีเวลาให้ลูก ทำให้เขารู้สึกขาดหาย ไม่ต้องคิดมากหรอกนะคะ ไม่ใช่แค่ครอบครัวนะที่คุณจะต้องดูแล คุณจะต้องดูแลประชาชนอีก ฉันเข้าใจค่ะ ถึงแม้ว่าฉันเองจะไม่รู้ว่าคุณเป็นใคร แต่ก็พอจะรู้ว่าภาระที่ถือไว้ในใจมันยิ่งใหญ่มากจริงๆ ขอบคุณที่เข้าใจผม และผมก็ต้องขอโทษด้วยที่ไม่สามารถบอกตัวตนที่แท้จริงกับคุณได้ ไม่ต้องคิดมากหรอกค่ะ ตอนนี้แบบนี้ก็ดีแล้ว แค่คุณเป็นสามีของฉันแบบนี้ และมีเพลงเป็นลูกรักของเรา เท่านี้ฉันก็มีความสุขแล้วค่ะ ถึงจะไม่รู้ว่าคุณเป็นใคร แค่รู้ว่าคุณทำงานอยู่ที่ป่าหิมพานต์แค่นั้นก็พอแล้วล่ะค่ะ
ขอบคุณที่ไม่ใฝ่หาตัวตนของผม คุณเองก็รู้ว่าเพลงเกิดจากพลังของผม เขาไม่ได้เกิดจากร่างกายผม แต่คุณก็ยังรักเขา
เพลงเป็นลูกของเรา คุณทำให้ฉันท้อง ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหน ฉันก็ท้องกับคุณ เพลงเกิดจากครรภ์ของฉัน ยังไงเขาก็คือลูกของเรา แค่ดรีมพูดจบเช่นนั้น ป๊อปก็ยิ้มหวานให้ในทันที ระหว่างที่คุยกันไปเรื่อยเปื่อย ทว่ามือถือก็ปรากฏหน้าจอโชว์เบอร์ของลูกชายตัวเอง ที่นานมากแล้วไม่ได้โชว์เบอร์นี้ให้เห็น เพลงลูกรัก ใครโทรมาเหรอคะดรีมถามขึ้น ก่อนที่ป๊อปจะเหลือบมองดรีมด้วยความไม่เชื่อสายตา
เพลงน่ะ
ฮะ ปกติเขาไม่โทรหาคุณนี่ รับสายเถอะค่ะ บางทีลูกอาจจะมีเรื่องอะไร ป๊อปพยักหน้ารับ ก่อนจะรีบกดรับสายของลูกชายตัวเองทันที
เพลง
ป๋าสงครามโดนจับตัวไปโดยพวกครุฑ
อะไรนะ
ป่าหิมพานต์ ร่างหนาถูกโยนลงมาบนพื้นดินแข็ง ก่อนจะกลิ้งคลุกๆไปตามทาง เมื่อพยุงตัวได้ สงครามก็เหลือบไปมองรอบๆตัวในทันที ก่อนจะเห็นกองทัพของเหล่าครุฑเดินออกมาล้อมตัวของเขาเอาไว้ นั่นก็รวมถึง หนึ่งในนักโทษที่เป็นครุฑเช่นกัน นายเอฟ สงครามอุทานขึ้น สงครามเหรอ เอฟถามขึ้นด้วยความไม่เชื่อสายตา ก่อนที่ครุฑตนนั้นจะร่อนลงมากลายร่างเป็นมนุษย์ ปรากฏร่างโอมในชุดโบราณพร้อมออกศึก
ว้าว มีแขกอีกคนมาเยือน เห็นไหมล่ะท่านพี่ ข้าบอกแล้วไง ว่าข้าจะพาสหายมาให้ท่านพี่ ข้าไม่ผิดคำพูดเลยเห็นไหม
พูดจบก็เดินตรงเข้ามากระชากคอสงครามขึ้น
คราวนี้ องค์ดำก็ช่วยอะไรมึงไม่ได้แน่
โอมพูดขึ้นพร้อมกับกัดฟันกรอด ก่อนจะจับตัวของสงคราม ผลักให้หันหน้าไปมองบางอย่าง ตอนนี้ทุกคนอยู่บนหน้าผาสูงชันที่กำลังมองลงไปด้านล่าง ซึ่งมีเมืองเล็กๆอยู่
รู้ไหมที่นี่คือที่ไหน นี่ก็คือ วังบาดาลยังไงล่ะ เห็นจุดเล็กๆเหล่านั้นไหม ใช่แล้ว มันคือพวกนาคบริวารน้อยๆทั้งสิ้น คราวนี้ ข้าจะให้เจ้า พาข้าลงไป ตามหาผู้ที่สามารถถอนพิษพญานาคให้ข้าได้ในนั้น
บอกแล้วไง ว่าผู้ที่แก้พิษพญานาคได้ จะต้องเป็นฉัพพยาปุณตะสายวารีเท่านั้น เลิกบ้าสักทีเถอะ ในนี้ไม่มีใครถอนพิษให้มึงได้หรอกนะ
ดี ไม่มีใครถอนได้ใช่ไหม งั้นข้าจะให้เจ้าลงไป และฆ่าพวกนาคบริวารที่ไร้ประโยชน์ทั้งหมดนั้นให้ดับขันให้หมด
อะไรนะ
ทำไม แค่นี้องค์พญาพัฒาก็ทำไม่ได้เหรอ
กูยังเป็นร่างมนุษย์ขององค์ท่าน ไม่มีพลังมากพอ
กูไม่ทำ
สงครามบอกเช่นนั้นเพื่อปัดเบี่ยงไป
ไร้สาระ ตอนนี้พลังขององค์พญาพัฒาพร้อมหลอมรวมแล้ว ต่อให้แกกับเขาไม่ได้รวมกัน แกก็มีพลังไม่ต่างจากเขา ไม่ต้องมาเสแสร้ง เพราะยังไงกูก็ไม่เชื่อมึงอยู่ดี
โอมใช้ศัพท์ในโลกมนุษย์ตะคอกใส่สงครามต่อ
แล้วทำไมกูต้องทำ เพราะถ้ามึงไม่ทำ กูก็จะก่อศึก เลือกเอา แค่มึงฆ่านาคแค่ไม่กี่ตนในวังบาดาล กับกูที่ก่อศึก และฆ่าชั่วโคตรนาคของมึงทั้งหมด มึงจะเลือกอะไร รักจะปาก มึงมันชั่ว กูไม่น่าให้วัฒนาช่วยมึงในตอนนั้นเลย น่าจะปล่อยให้มึงโดนพิษพญานาคตายหาไปซะ
เอฟตะโกนด่า
ปากเสีย
นั่นก็ทำให้โอมฉุนไม่น้อย เขาเดินตรงเข้าไปก่อนจะตบหน้าเอฟอย่างแรงจนมีเลือดไหลซิบๆออกมามุมปาก
นั่นมันพี่ชายมึงนะ
สงครามค้าน
พี่ชายแล้วยังไง ในเมื่อมันคัดค้านการกระทำของกู พี่ชายยังไง ก็ถือว่าเป็นศัตรูอยู่ดี เลวทราม ต่ำช้าที่สุด
สงครามพูดขึ้น ก่อนที่โอมจะกัดฟันกรอด และเดินตรงเข้ามายกเท้าขึ้นถีบอีกฝ่ายอย่างแรง เมื่อสงครามล้มลง ร่างหนาก็ดึงเล็บครุฑออกมา ก่อนจะข่วนมันเข้ามาที่หน้าอกของสงครามอีกครั้งจนเป็นรอยทางยาว เสื้อเชิ้ตสีขาวในลุคของคุณหมอขาดเป็นรอย เลือดไหลออกมาจำนวนมาก ก่อนที่มือหนาของโอมจะคว้าคอของสงครามขึ้นมาแล้วบีบมันเบาๆเพื่อสั่งสอน
เป็นแค่เศษมณีนาคา อย่ามาสะเอะด่ากูแบบนั้น นาคตัวแค่นี้กูบีบตายคามือมาหลายตัวแล้ว
สงครามกระอึกกระอัก เพราะไม่สามารถใช้คำพูดได้ มือหนายกขึ้นเพื่อหวังจะใช้พลังตอบโต้กลับบ้าง มนต์ดำวิชาจันทราขั้นสูงสุดถูกเรียกใช้ ก่อนจะประทับฝ่ามือลงบนหน้าอกของโอมจนร่างของเขาลอยกระเด็นออกไปเป็นระยะไกล สงครามทิ้งตัวลงจนต้องนั่งลงคุกเข่าเพราะบาดเจ็บสาหัส เลือดสีแดงกระอักออกมาจากปากเรื่อยๆ โอมที่ล้มลงในอ้อมแขนของลูกน้อง ก่อนเลือดจะกระอักออกมาจากปากเช่นเดียวกัน แต่กลับเป็นสีทองอร่าม
วิชาจันทราขั้นสูงอย่างนั้นเหรอ
ก่อนจะอุทานออกมาเบาๆ ร่างหนาโมโหจัดก็ตรงเข้ามาก่อนจะใช้เล็บครุฑข่วนใบหน้าของสงครามอีกครั้ง แผลเวอะหวะทำให้สงครามร้องคำรามออกมาด้วยความเจ็บปวด
สวะเอ้ย
ก่อนที่โอมจะใช้เท้าถีบร่างของสงครามอย่างแรง จนร่างของเขากลิ้งตรงไปยังหน้าผาใหญ่
สงคราม
เสียงเอฟอุทานขึ้นดังลั่นป่า เมื่อร่างของสงครามกลิ้งตกลงไปจากหน้าผาสูง ด้านล่างมีทะเลสาบรองรับอยู่ แต่สภาพสาหัสขนาดนั้น ไม่มีทางที่จะมีชีวิตรอดออกมาได้ ยิ่งสงครามเป็นแค่ร่างมนุษย์ ถึงจะมีพลังแต่ก็ไม่สามารถกลายร่างเป็นนาคได้
ฆ่าสงครามได้พญาพัฒธาก็ไม่ฟื้นแล้ว คราวนี้ก็ตัดกำลังหลักของนาคไปได้อีกหนึ่ง เหลือองค์ดำแสนสิริ
พูดจบก็เดินหน้าพาทัพเข้าสู่วังบาดาลในทันที คฤหาสน์อินทนนท์
ผมลงจากรถสงคราม ก่อนจะวิ่งเข้ามา นั่นก็เห็นผอ.ยืนคุยอยู่กับใครคนหนึ่ง หมอเพลง
ทันทีที่ผอ.เห็นผม ผมก็รีบยกมือไหว้ทั้งสองในทันที สงครามโดนจับตัวไปครับ
ผมรู้แล้ว ตอนนี้วังบาดาลกำลังเผชิญศึก ผมกับวัดต้องไปช่วยที่นู่น ระหว่างนี้ที่นี่ไม่มีคนดูแล ผมฝากหมอเพลงด้วยนะครับ
ผอ.พูดขึ้น ผมไปด้วย แต่ทว่าทันทีที่ผมบอกเช่นนั้น ร่างหนาก็หันมองหน้าคนตัวเล็กข้างๆในทันที ผมรู้ความจริงแล้วว่าผมเคยเป็นใคร วังบาดาลก็คือบ้านของผม พาผมไปด้วยเถอะนะ ดีไม่ดีสงครามอาจจะอยู่ที่นั่นก็ได้ ผมพูดขึ้น นั่นก็ทำให้ผอ.พยักหน้ารับในทันที
งั้นก็ไปกันเดี๋ยวนี้เลย
พูดจบก็เดินกลับขึ้นรถกันมาอีกครั้ง โดยครั้งนี้มีผอ.เป็นคนขับ วังบาดาล เราทั้งสามคนวิ่งกันเข้ามาในตัวเมือง ประชาชนเหล่านาควิ่งหนีตายกันโอลหม่าน ก่อนที่พญานาคสีดำร่างใหญ่ยักษ์เจ็ดเศียรจะชูคอขึ้นต้านครุฑตัวใหญ่ที่หวังจะกระทืบเมือง
นั่นองค์ดำแสนสิริเขาอยู่หน้าทัพแล้ว เรารีบไปหาองค์พญาอนันตนาคราชกันเถอะ
ผอ.พูดกับคนตัวเล็กข้างๆ ก่อนที่ทั้งสองจะวิ่งตามกันไป รวมถึงผมก็ด้วย ภายในห้องแห่งหนึ่ง พวกเราทั้งสามเดินเข้ามา ก่อนจะพบกับผู้ชายอาวุโสคนหนึ่งที่กำลังนั่งสมาธิอยู่
ถวายศีลบูชาองค์พญาอนันตนาคราช
ถวายศีลบูชาองค์พญาอนันตนาคราช แค่ทั้งสองโค้งทำความเคารพ ผมก็ต้องทำตามในทันที ท่านผู้อาวุโสตรงหน้านี้เป็นถึงนาคราชชนชั้นสูงอย่างพญาอนันตนาคราชเลยสินะ นาคกับครุฑทำศึกกันแล้วขอรับท่านเจ้าปู่ คนตัวเล็กพูดขึ้น
ข้าทราบอยู่แล้ว องค์ดำเพิ่งจะออกไปเมื่อครู่ ตอนนี้ข้ากำลังพยายามส่งพลังให้พัทธา แล้วไหนล่ะ สงครามไม่ได้มาด้วยหรอกหรือ
แค่ได้ยินเช่นนั้น ทั้งสองก็หันมองหน้ากันและกันในทันที
คือว่า สงครามโดนจับตัวไปขอรับ คิดว่าน่าจะอยู่ที่นี่ แต่เรายังหาเขาไม่เจอ ว่าไงนะ
ได้ยินเช่นนั้นพญานาคตรงหน้าก็อุทานขึ้นมาจนทั้งสองต้องคุกเข่าลงในทันที
ข้าน้อยผิดไปแล้วขอรับ องค์พญาอนันตนาคราชโปรดลงทัณฑ์ ช่างเถอะ ตอนนี้ต้องเอาศึกเป็นหลักก่อน เรื่องทัณฑ์พวกเจ้าข้าไม่ลืม ไปหาอาคี และตามหาสงครามให้พบ ขอรับ
ทั้งคู่ลุกขึ้นและกำลังจะพาผมเดินออกไป แต่ทว่าอยู่ๆใครคนหนึ่งก็เดินเข้ามาในชุดโบราณสีเหลืองทองอร่าม ร่างสูงโปร่งสง่า เดินเข้ามาด้วยท่าทางที่จะต้องจับตามอง ผมหันไปเห็นก็ถึงกับอึ้งนิ่งไป เมื่อคนคนนั้น ดันยืนนิ่งอยู่ตรงหน้าขององค์พญาอนันตนาคราช แล้วจึงโค้งลงทำความเคารพ ถวายศีลบูชาองค์พญาอนันตนาคราช
องค์พญามุจลิน มีเรื่องอันใดจะรายงานข้า
ข้างนอกเกิดการสู้รบกันแล้วขอรับ และมีประชาชนบางราย เกิดพิษพญานาคเป็นพิษ ล้มตายกันเป็นสิบขอรับ สิ่งที่ทุกคนได้ยินทำให้พวกเขาหันมองหน้ากันและกัน มีแค่ผมที่ยังคงมองร่างหนาตรงนั้นอยู่ น้ำตาค่อยๆเอ่อขึ้นมาขอบตา ก่อนจะไหลลงมาเป็นสาย ป้า ผมอุทานเบาๆ ก่อนที่เขาจะหันมาก็ต้องเบิกตาโพลงเมื่อเห็นผม เพลง นั่นก็ทำให้พญานาคชนชั้นสูงอย่างพญาอนันตนาคราช ถึงกับจ้องมองผอ.ด้วยความไม่เข้าใจในทันที
นี่มันเรื่องอะไรกัน เจ้าเด็กคนนี้ ทำไมถึงเรียกเจ้าว่าพ่อ
พญาอนันตนาคราชอุทานขึ้น ก่อนจะยกมือขึ้นมาสาดพลังบางอย่างใส่ผม
ครึ่งมนุษย์ ครึ่งนาค นี่เจ้ามีรักกับมนุษย์อย่างนั้นหรือ
พญาอนันตนาคราชพูดขึ้นเสียงดังด้วยความโกรธ ก่อนป้าจะคุกเข่าลงตรงหน้าเขา ป้า ข้าขออภัยองค์ท่าน แต่ข้ามีเหตุจำเป็นจะต้องทำเช่นนี้ขอรับ หมอเพลงเป็นลูกของข้าจริงๆขอรับ
องค์พญามุจลิน เจ้าเป็นถึงนาคราชชนชั้นปกครองสูงสุด หนึ่งในกษัตริย์นาคาทั้ง10 ทำไมถึงได้แหกกฎวังบาดาลเช่นนี้
ว่ายังไงนะ นาคราชชนชั้นปกครองสูงสุดงั้นเหรอ กษัตริย์นาคางั้นเหรอ นี่ป๋า คือพญานาคชนชั้นปกครองเลยอย่างนั้นเหรอ
ข้าเป็นลูกของเขาจริงขอรับท่านพญาอนันตนาคราช แต่เพราะข้าคือทายาทคนเดียวขององค์ทวันเทวา และเป็นนาคราชสายวารีเพียงองค์เดียวที่เหลืออยู่ในปัจจุบันนี้ พวกนาคบริวารที่โดนพิษข้างนอกนั่น มีแค่ข้าคนเดียวที่ช่วยพวกเขาได้ หน้าตาของข้าดูไม่เหมือนกับองค์ทวันเทวาเมื่อ400 ปีเลยอย่างนั้นหรือขอรับ
ผมออกหน้าพูดแทน และถามพญานาคตรงหน้าขึ้นอย่างจริงจัง ก่อนที่องค์พญาอนันตนาคราชจะจ้องนิ่งมาที่ใบหน้าของผม ข้าไม่รู้หรอกว่าใช้วิธีใดในการให้กำเนิดข้าขึ้นมา แต่ตอนนี้ ปัจจุบันนี้ เขาคือพ่อของข้าและข้าก็คือลูกของเขาศึกในครานี้ ข้าร่วมด้วย ผมพูดขึ้นพร้อมกับน้ำตาที่เอ่อออกมาเช่นกัน ก่อนที่ป้าจะมองมาที่ผม นั่นก็ทำให้ผมได้เห็นขอบตาเขามีน้ำตารื่นขึ้นมาไม่ต่างกัน
โทษทันของพวกเจ้าข้ายังไม่เอาความ ตอนนี้ข้าต้องการที่จะปลุกพญาพัฒถาขึ้นมาให้เร็วที่สุด ออกไปตามหาสงคราม และทำศึกกับพวกนั้นซะ
องค์พญานันตนาคราชพูดขึ้น
ส่วนเจ้า เพลง หากเจ้าคือสายวารีอย่างที่ว่าไว้ เจ้าจะต้องช่วยเหล่านาคบริวารกับข้า ตามข้ามาซะ
องค์พญาอนันตนาคราชบอกแค่นั้นก็เดินนำผมออกประตูไปทันที ผมที่มองไปที่ป้าของตัวเองที่นั่งคุกเข่าอยู่ก็ยากที่จะพูดอะไรต่อ ผมตัดสินใจเดินตามองค์ท่านออกมาโดยที่ไม่แม้จะหันไปมองป้าของตัวเองเลยด้วยซ้ำ
มานั่งล้อมผ้าขวัญละสารพันมีมากมากผู้ปูปาปดามีข้าวอ่านปงลงเลียนซ่อนมีซุ้มนางกะสิงฟอนหาบแห่โฮมเฮามีบาสีผ้าเข่ามากเบ่งพร้อมพังดอกสะมังดอกอมแก้มหมูมันป่า